เดี๋ยวขออนุญาตได้สัมภาษณ์กัน ผมมีแค่ 2 ประเด็นหลักๆ เพื่อให้เราได้เจาะในแต่ละธุรกิจนะครับ อาจารย์เสรีก็จะค่อยๆ สรุปในแต่ละประเด็นประเด็นด้วยนะครับ ประเด็นแรกที่เราจะถามกันทำไมถึงมาทำธุรกิจนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ประเด็นที่ 2 ท่านมีปัญหาอุปสรรคก้าวข้ามแล้วหาจุดแห่งความสำเร็จของธุรกิจท่านได้อย่างไร 2 ประเด็นแค่นี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านคงจะมีคำถามอะไรต่างๆ อยู่ในใจเรียบร้อยแล้ว ลองมาฟังกันดูนะครับ เริ่มจาก Nature Gift กันก่อนแล้วกันนะครับดรกฤษดาครับ ก่อนที่จะมาทำ Nature Gift กาแฟเพื่อสุขภาพลดน้ำหนักอะไรต่างๆทำอะไรยังไงมาก่อนหน้านี้ แล้วทำไมถึงคิดจะทำ Nature Gift ครับ
คือผมเนี่ย คิดว่า ปัญหาและอุปสรรคของตัวเองเนี่ย ทำให้เกิดโอกาสขึ้นมา สมัยก่อนเนี่ยนะประมาณสักปี 2528 ผมก็เป็นโรคภูมิแพ้ ก็ไปหาหมอกินยาฉีดยาจนเบื่อ ผมก็เลยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุดท้ายเนี่ยนะผมก็ไปผลิตเครื่องฟอกอากาศ เข้ามาแล้วก็ทำให้สุขภาพผมดีขึ้น
ครับ ผลิตเองใช้เอง
จนกระ ครับผลิตเองแล้วก็ใช้เองจนกระทั่งมียอดขายอันดับหนึ่งในสมัยนั้นนะครับ
อืม
ว่าในช่วงปี 2530 ถึง 2540 เครื่องฟอกอากาศแอโรคลีนเนี่ยเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศในขณะนั้น
ครับ
ต่อมาพอผมก็เลยมาทำ พัฒนาที่ดินประมาณ 500 กว่าไร่ นะครับในช่วงที่พอพัฒนาไปสักพักหนึ่งก็เกิดปัญหาวิกฤตฟองสบู่แตกในช่วงต้มยำกุ้ง
ครับ
ผมเองก็เลยมีปัญหาก็ช่วงนั้นก็มีหนี้อยู่ประมาณเคลียร์ไปเคลียร์มา50 กว่าล้านแล้วสุดท้ายเนี่ย เหลืออีก20 ล้าน
ฮะ
ก็ไม่มีงานทำใช่ไหมผมก็อายุเยอะแล้วตอนนั้น
ครับ
ก็เลยเข้าไปที่ดินที่500 ไร่เนี่ย ก็คือไปเป็นเกษตรกรไปนอนกับเกษตรกรเนี่ย3 วัน 2 คืนไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยเรื่องชีวภาพต่างๆก็ทำปุ๋ยชีวภาพไปขาย
ครับ อืม
พอไปขายเนี่ยนะ ชาวบ้านเนี่ยร้านค้าเนี่ยเขาบอกเขาไม่รับเพราะว่าไม่มียี่ห้อพอไอ้เรื่องปุ๋ยเนี่ยไปไม่รอดเพราะไม่มีชื่อเราก็เลยทำอาหารเสริมกุ้งนะเพื่อที่จะไปขายทางใต้
ครับ
ก็เข้าทำนองเดียวกันก็คือไม่มีชื่อเขาไม่รับ
ขายไม่ได้
และให้ฝากขายซึ่งเราก็ทำไม่ได้อีก
ฮะ
แล้วก็สุดท้ายก็เลยมาทำเป็นอาหารเสริมคนในปี 2545 พอเราไม่มีแบรนด์เขาก็ไม่ซื้อเราเพราะเขาไม่กล้ากิน
ติดที่แบรนด์อีกแล้ว
นะติดที่แบรนด์ ตอนนี้ผมก็ช่วงที่มาทำไออาหารเสริมเนี่ย ผมก็ ทำไปเนี่ยแล้วมันขายไม่ค่อยได้ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งคนมาบอกว่าน่าจะทำพวกกาแฟ
อืม
หรือ สบู่ยาสีฟัน
ฮะ
ผมก็ไปเช็คราคา ทำยาสีฟันเนี่ยตอนนั้นใช้เงิน 300,000 ผมก็ไม่มีเงินนะ 300,000 เนี่ย ทำกาแฟ 50,000 บาท
ครับ
ไปลงทุน 50,000 เองอ่ะ
อ๋อ
ก็ทำแล้วเราก็เอ๊ะเราจะทำโรงงานที่ไหนที่
อืม
ที่ลพบุรีก็คือมี500ไร่ใช่ไหมแต่ต้องไปซื้อครีมซื้อน้ำตาลซื้ออะไร
ฮะ
มันก็ขนส่งลำบากผมก็เลยเอาที่บ้านผมซึ่งอยู่ตลิ่งชันเนี่ยนะเอาลงรถกั้นมากั้นห้อง เสร็จแล้วก็เชิญอย.มาตรวจก็การกั้นห้องถูกต้องไหม
อืม
วันนั้นเดือนมกราปี 2547เราก็ไปออกงานที่เกษตรแฟร์ที่บางเขน
ฮะ ขายกาแฟเป็นแก้วๆอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไปแก้วไม่มีคนซื้อนะ คือหมายว่าไปขายแต่ว่าไม่มีคนซื้อเพราะว่าคนไม่รู้จักเราไง
งั้นผมสรุปนิดนึงนะตอนงานเกษตรแฟร์ครั้งแรกที่ไปออกนั่นเจ๊ง
ขาดทุนไปหลายหมื่
ครับ
น ขาดทุนไปหลายหมื่นครับ
คือเจ๊งใช่ไหมฮะ ครับ ทุกคนต้องผ่านจุดนี้มาก่อน <laughs> ก่อนสำเร็จครับว่าไงต่อฮะ
แต่ว่าผมก็สงสัยไงว่าทำไมไม่มีคนไม่กินเราเพราะราคาเราแพง
ครับ
ใช่ไหม25 บาทอย่างข้างๆผมเนี่ยเขาขาย10 บาท
โอ
เขาขาย้ไอ้น้ำอื่นนะ
ฮะฮะ
เสร็จแล้วแต่ว่าเรามีสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแม่ค้าที่อยู่ข้างๆเราเนี่ย เข้ามาซื้อวันหนึ่งหลายรอบ ก็จะไปถามเขาว่าทำไมคุณมาซื้อกาแฟเราเยอะราคาก็แพงเขาบอกว่ากาแฟเราเนี่ยกินแล้วรู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวย
ฮะ อืม
กินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อย แล้วก็เลยสงสัยมันก็น่าจะทำให้คนรู้จักว่าเราคืออะไร
อืมครับ
แล้วหลังจากนั้นอีกเดือนหนึ่ง เดือนกุมภาเนี่ยประชาชาติเขาก็เอาไป ลงข่าวเนี่ยประมาณสักครึ่งหน้ามั้งเกี่ยวกับว่ากาแฟตัวเนี้ยเป็นกาแฟที่ยังไม่มีคนทำนะตอนนี้พอทำไปเนี่ยสักประมาณ เดือน 6มีคนหนึ่งซึ่งเขารู้จักผมเนี่ยเขาก็เข้ากรุงเทพเขามีคนพิษณุโลก
อืม
เขาก็เข้ากรุงเทพแล้วก็มาถามบอกว่าเอ๊ะตอนนี้เราทำอะไรเราบอกว่าทำกาแฟแล้วก็นัดคุยกัน
อืม
แล้วก็อธิบายว่ากาแฟเราเนี่ยมันดีวิเศษยังไง
ครับ
เขาก็ซื้อผมไป80 กล่อง ซื้อไป80 กล่องแล้วเขานึกไม่ออกว่าเขาจะขายได้ยังไงเพราะว่าผมขายก็เนี่ยนะ ซองละ8 บาทให้เขาไปขาย12.50 บาท
ครับ
แต่ชาวบ้านขาย2.50 บาทมันกาแฟทั่วไป
ก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดี
เขาก็เลยเอาไปเขาก็ไม่รู้เหมือนกันสุดท้ายเขาเอาไปขาย หลังนั้น2 วันเขาโทรมา ว่าขอซื้อเพิ่ม
อืม
ผมก็สงสัยเอ๊ะคุณไปขายที่ไหน เขาบอกว่าเขาไปเอากาแฟเนี่ยนะไปวางไว้ที่เขียงหมู แม่ค้าขายหมูเนี่ยสับหมูไป
ฮะ
แล้วก็บอกนี่กาแฟลดน้ำหนักคนที่มาซื้อหมูก็ซื้อกาแฟไปด้วย
อ๋อ อ๋อ เออเออเราไม่เคยคิดวิธีนี้มาก่อนครับเจอเคสแบบนี้ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้เกี่ยวข้องกับกาแฟเลยนะครับจนกระทั่งที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์สุดท้ายเอามาทำกาแฟได้เป็นยังไงฮะ
ใช่
ก่อนอื่นนะครับต้องขอชมเชยเลยว่า เป็นคนที่ สามารถหาโอกาสในวิกฤตได้นะครับ
ครับ
ทีนี้พอที่ฟังเขาพูดแล้วเนี่ยนะข้อแรกเลยนะครับ ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จได้นะครับประการแรกก็คือว่า เพราะสามารถสร้างจุดต่างได้เป็นจุดต่างที่โดนใจลูกค้า
อืม
นะฮะคือถ้าเป็นกาแฟเนี่ย just another กาแฟเนี่ยนะคะคนนี้ก็กาแฟคนนี้กาแฟคนนี้ก็กาแฟแล้ว
ครับ
so what อีนี่25 บาทอีนี่10 บาทเมื่อไม่มีความต่างกูก็กิน10 บาทสิ
ฮะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อบอกว่ากาแฟนี้ลดความอ้วนได้ปั๊บอันนี้มันไม่ใช่ just กาแฟละ มันเริ่มเป็นกาแฟที่มี differentiation มีความแตกต่าง
พิเศษแล้ว
และเป็นความแตกต่างที่โดนใจภาษาฝรั่งก็จะเรียกว่า relevant differentiation ทีนี้ที่เก๋ที่สุดก็คือว่า เขามีนวัตกรรมการจัดจำหน่าย
อืม
คือถ้าคนเอาไปวางไว้ตามเชลฟ์ตามเซเว่นอะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าธรรมดา
ทั่วไป
นี่วางข้างเขียงหมู คนกินหมูมันก็อ้วนนะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันมี innovation ของ distribution channel
โอ้
มันเป็นนวัตกรรมของการจัดหาช่องทางในการจัดจำหน่าย
ฮะ
เมื่อหาช่องทางได้ตรงนี้มันก็ roll out สิใช่ไหมมัน snowballing
อืม
ก็หมายความว่ามีคนนี้กินคนนั้นก็พูดต่อคนนี้กินนี่พูดต่อทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ ต่อยอดไปเรื่อยๆฮะ
ที่บอกขายล้มลุกคลุกคลานมาเนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการไทยที่นั่งในที่นี้ทั้งหลายจงพึงตระหนัก คุณไม่สร้างแบรนด์ไม่ได้ สร้างแบรนด์นั้นมีองค์ประกอบ2อย่าง 1ท่านต้องเล่าเรื่อง2ท่านต้องให้ประสบการณ์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการที่มีการเล่าเรื่องว่ากาแฟเป็นยังไงอะไรอะไรนี่เขาเรียกเล่าเรื่อง
ครับ
นะฮะส่วนที่2คือเมื่อได้กินแล้วประทับใจนั่นคือประสบการณ์
อืมโอ้ฮะ
นะเพราะฉะนั้นการสร้างแบรนด์ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยท่านขาฟังกันง่ายๆว่าการสร้างแบรนด์คือมีดีต้องเล่าเมื่อคนเข้ามาต้องสร้างประสบการณ์
อืม
เท่านี้แหละถ้าเราเล่าเรื่องเป็น แล้วเราสร้างประสบการณ์ดีเราสร้างแบรนด์ได้ทีนี้พอพูดถึงการเล่าเรื่องคนหลายคนบอกจานค่าโฆษณามีเหรอแพงจะตาย
ฮะ ใช่จะไปเล่าให้คนฟังยังไงฮะ
ฟังจากตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้เล่าด้วยโฆษณาเลยนะ เขาไปออกงานเกษตรสมมุติวันนั้นเนี่ยที่บ๊อบบอกเขาเจ๊งนะพี่บอกไม่ใช่
นะฮะ
เขาไม่ได้เจ๊ง
มุมกลับเลยนะครับ
มันคืองบประชาสัมพันธ์
โอ้โห
แล้วเห็นไหมถ้าเรามีอะไรที่แปลกใหม่ใหญ่ดัง เราจะได้หนังสือพิมพ์มาเราจะได้วิทยุมา
ฮะ
คนเราเวลาทำธุรกิจเนี่ยนะสองประโยคห้ามพูดนะถ้าใครพูดสองประโยคนี้ไม่ต้องทำเลย
คือ หนึ่ง
อันนี้เนี่ยเราไม่เคยทำ ก็มึงลองเคยซะมั่งสิเนาะ ทำไมจะต้องทำสิ่งที่เคยตลอด
<laughs> สอง
สองไม่เห็นมีใครเขาทำกันก็เขาไม่ทำมึงทำไปรายแรกสิ
เออ
ไอ้ใครก็ตามที่พูดสองประโยคนี้นะจะทำแต่สิ่งที่เคยเนี่ยมันทำการตลาดไม่สำเร็จ
อืมฮะ
หรือใครก็ตามที่ไม่เห็นคนอื่นเคยทำและไม่เกิดความมั่นใจตัวเอง
ครับ
ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จเพราะจะรอให้คนอื่นทำก่อนขายอะไรดีขายอะไรดี คนนั้นมันขายโรตีสายไหมขายดีคนนั้นขายโรตีสายไหมขายดี
ขายบ้าง
งั้นขายบ้าง ไปอยุธยาเนี่ยนะไม่ทันกินเลยขับรถผ่านเป็นเบาหวานเลย มันขายโรตีในสายไหมกันหมดเลย ใช่ไหมนั้นสร้างแบรนด์ด้วยการเล่าเรื่อง
อ่าฮะ ครับ
ให้ประสบการณ์ที่ดี อย่าคิดว่าการสื่อสารแบรนด์จะต้องใช้โฆษณาแพงๆเท่านั้น วิธีการถูกๆมีมากมายก่ายกอง แต่สำคัญที่สุดสินค้าของคุณต้องมี relevant differentiation ต้องมีความแตกต่างที่โดนใจลูกค้า
ซึ่ง Nature Gift
มี
มีจุดนี้
แน่นอน ไม่งั้นพี่ก็ไม่ซื้อกิน
นะฮะ เพราะฉะนั้นทุกท่าน
พี่กินสองรสด้วยนะพี่กินสองรส
<laughs> ลูกค้าโดยตรง แล้วมันช่วยได้บ้างไหมครับอาจารย์
ช่วยได้พี่ 94 สมัยก่อนตอนนี้พี่ 82 ช่วยได้ไหม
อ้าวไม่ได้ไป slim up slim
Slim up ส่วนหนึ่ง
อ๋อ
maintain ไงรู้จัก maintain ไหม <laughs> Slim up build แต่นี่ maintain
โอเคอ้าวทุกคนเช็คดูนะฮะ แปลกใหม่ใหญ่แล้วดังหรือไม่ของเรา และสองอันที่เราไม่ควรพูดเราพูดคำนั้นอยู่หรือไม่
แต่อย่าแปลกในสิ่งที่ไม่โดนใจลูกค้านะ
ต้องเอาความ
ถามว่าแปลกไหมแปลก แล้วพอลูกค้ารับทราบแล้วไงหรอ ไม่ได้เลย มันต้องแปลกไหมแปลกไหนลองเล่าให้ฟังซิพอฟังเสร็จว้าว
โอ้ ต้องคำนี้ต้องคำนี้
เขาเรียกว่า wow marketing